ผู้จัดการซาร่าเผย แม็กซ์เวลล์ขอให้ทำแบบนี้กับไมค์ ก่อนแม่จะแถลงปมดราม่า ซาร่า คาซิงกินี ดาราและนางแบบสาว ตกเป็นข่าวต่อเนื่องมาตั้งแต่ ไมค์ พิชรัตน์ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอสิทธิ์ในการเป็นพ่อตามกฎหมาย และอำนาจในการปกครองบุตรร่วมกับซาร่า คาซิงกินี โดยที่ผ่านมา นอกจากต่างฝ่ายต่างออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงหลายเรื่องราวก็ถูกขุดออกมาจากชาวเน็ตหรือสื่อบางสื่อ เกี่ยวกับเรื่องนี้ กระปุ่นผู้จัดการของซาร่าให้สัมภาษณ์กับมติชนออนไลน์ว่าข้อมูลที่ออกบางอย่างก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ส่วนจะมีการฟ้องร้องหรือไม่อยู่ระหว่างพิจารณา จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากมีประเด็นอะไรต่อเนื่อง อยากให้เรื่องจบเร็วที่สุด เพราะกังวลเรื่องผลกระทบต่อแม็กซ์เวลล์ แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างมีผลกระทบรุนแรง บางอย่างที่เป็นการคุกคามเด็กและเยาวชน บางอย่างที่นำเสนอข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นข้อเท็จจริง เพจปลอมบางเพจ แอคเคาท์บางแอคเคาท์ เราก็กำลังตัดสินใจ เรื่องกระทบชื่อเสียงมันก็มีและกฎหมายในบ้านเมืองเราก็อยากให้คนเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน เรื่องบางเรื่องที่เราเห็นโหรุนแรงมากเกินไป ในส่วนของแม็กซ์เวลล์นั้น กระปุ่นบอกว่าที่ผ่านมาซาร่าพูดกับลูกเสมอว่า ทั้งพ่อและแม่รักแม็กมาก แต่แค่วันนี้ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ล่าสุดช่วงวันก่อนที่ซาร่าจะแถลงข่าว ซาร่าแถลงข่าววันที่ 6 ตุลาคม น้องแม็กซ์เวลล์ยังบอกซาร่าให้ส่งไลน์หรือพิมพ์ข้อความไปหาคุณพ่อ บอกพิมพ์หา daddy หน่อยได้ไหม แม็กซ์เวลล์รัก daddy นะครับ แต่รู้สึกว่าคุณพ่อน้องยังไม่ได้อ่าน